นี่เขาก็ใส่ลูกก่อนนะคะ การที่ออกหวยลอตเตอรี่นะคะ พี่น้อง Euro Million นะคะ ของเบลเยียมบรุเซล นะคะ เขาจะมีนี่แหละ ห้าหกลูกค่ะ พี่น้องเห็นไหมคะเขาก็จะหมุน นี่เห็นไหมคะ เขาก็จะมีคนที่ หล่อมากนะคะ ออกรถตู้นะคะ พี่น้องเบลเยียมรถตู้ วันนี้ มันจะมีหวยทั้งเบลเยียมวันพุธ วันวันเสาร์ด้วยนะคะ หวยอะไรก็ไม่รู้นี่ดูสดๆเลยค่ะ ขอเขาอนุญาตเขาแล้ว วันพักผ่อนค่ะพี่น้องนะคะ มาดูมาหาซื้อน้ำหอมนะพี่น้อง นานแล้วไม่ได้ออกมาก็เลยออกมาเดินนิดนึงนะคะ เอ้ยยุยยุยยุย วันนี้คนไม่ให้เยอะสักเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยออกมา ออกกำลังขากับพี่น้องแบบหนาวนะคะ พี่น้องใส่รองเท้าผ้าใบ สบายๆเบาๆ พักผ่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ออกมาทานข้าวกับพี่น้องนะคะคอก็เจ็บเพราะว่าเขามาทำกระจกนะคะพี่น้องมันก็เลิกค่ำใช่ไหมป้าก็เลยออกมาข้างนอกนะคะพี่น้องก็เลยออกมาเดินนะคะก็เลยเนี่ยอยากกินนะคะเบื่ออาหารนี่ไหมเจ็บคอคอแดงหมดเลยเนี่ยเออไล่สดแต่ละทีอย่างนี้แหละค่ะพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากกินอาหารอ่ามากินอาหารจีนกับพี่น้องร้านจีนคือเก่า แซ่บๆนี่เป็นเต้าหู้กับพี่น้อง นี่เต้าหู้เผ็ดๆนะคะดูสิ อืมไม่รู้ชื่ออะไรนะคะเราก็สั่งกินอะลองดู โอ้ยฝนตกพี่น้องเลย อ่า อ่าขออภัย เนี่ยก็จะมากินอุ้ยมันเผ็ดนะพี่น้องก็มีข้าวนะคะก็สั่งไก่ด้วยนะคะแต่ว่าสั่งกลับบ้าน นะคะเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมดนะคะดูสิ อืมน่ากิน หวัดกินอากาศฝนตกค่ะพี่น้อง ไหนโอ้ ดูสิอืมคีบไม่ได้เลยเต้าหู้ มันเละ อร่อยอ่ะ อืม อืม อืมอร่อยมากพี่น้อง เดี๋ยววันหน้าพาเพื่อนสาวมากิน อืมอร่อย ร้อน อือหือ เราสั่งกินไม่เป็นชี้กินแล้วก็ถ่ายรูปเอาพี่น้อง <laughs> อร่อยจริงๆอืม สบงอืม ว้าละละละเนี่ยเห็นไหมคะพี่น้องมีข้าวด้วย มีข้าวด้วยนะคะกินคนเดียวค่ะเพราะว่ามีไก่ เพราะว่าเอาสั่งกลับบ้านนะคะเดี๋ยวก็เลยจะแบบ เอาไปกินที่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมดนี่เยอะมากเลยครับพี่น้องนะคะ มากินกันพี่น้องกินกัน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  วันพักผ่อนนะคะ วันพักผ่อนอืม วันนั้นมากินกับเพื่อนสาวไก่มันหมดค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องรีบมาซื้อ แต่หัวค่ำนะคะตอนนี้เพิ่งห้าโมงเอง นะคะ อุ๊ยโทรศัพท์อยู่หลังร้อนๆ เป็นอะไรไหมเนี่ย อืมเอาใส่สันหลัง อ่า นี่ค่ะพี่น้องกินกับเต้าหู้นะคะ เพราะที่นี่เขาจะกินตะเกียบอุ้ยนี่เผ็ดแล้วไม่ต้องนี่เลยค่ะ อ่าอืม นี่ครับ อร่อยมากไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะคะ อร่อยมาก เพราะมีร้านกินหลายร้านนะครับไม่อร่อยเหมือนร้านนี้นะครับพี่น้อง ร้านเนี้ย ทอมทอมน่ารักทอมแฟนป้านะ มันรักป้ามันชอบป้า <laughs> มาทีกอดเลยล่ะแต่พูดภาษาเขามันไม่รู้เรื่องมันพูดฝรั่ง โบโบเบเบเอา <laughs> อืม วันนี้ยิ้มออกมาอืม อืมวันนี้กระเป๋าตุงกระเป๋าตุงวันนี้ อ่าอร่อยอร่อยพี่น้อง ร้อน ช่วงนี้คนยังไม่เยอะ ถ้าประมาณหกโมงแล้วคนเยอะ อืม ยังมียังมี เต้าหู้จะนิ่มมากกับพี่น้อง เขาไปผัด อืม ผัดใส่ซอส เผ็ดนิดนึงนะคะเผ็ด มันจะเผ็ด อืม ว้า ฝนตกกับวันนี้อืมฝนหยุดแล้วต้องรีบกลับแล้วครับ ที่ออกมาก็เพราะอะไรบางทีแบบทะเลาะกับลุงไม้ ลุงไม้เริ่มประสาทไม่ดีแล้วค่ะแกเหนื่อยแกไม่สบาย สงสารแกอยู่หรอกบางทีอารมณ์เสียแกก็ไล่แต่เราออกจากบ้าน น่าเบื่อตรงเนี้ย ก็เลยไม่อยากยั่วโมโหแก ไม่อยากเถียงแกก็เลยเราก็ต้อง ออกข้างนอก นั่นแหละครับอารมณ์แก มีโอกาสเที่ยวหน้าไปเมืองไทยจะได้อยู่นานๆนะ ถ้าแกไม่หวง อยู่มั่งจะลืมเลย แกต้องอยู่คนเดียว แกเป็นโรคซึมเศร้าพี่น้อง โรคประสาทแล้วทั้งผัวทั้งเมียแล้วอันเนี้ย ความเครียด แกเครียดเรื่องงานเยอะ อืมอืม คนข้างหลังก็ทั้งเขาว่า กูเป็นบ่าวบอกอยู่ผู้เดียวอ่ะ โอ้ย ร้อนนะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อน เคี้ยวถูกอะไรก็ไม่รู้มันมัน สมุนไพรแบบ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ดอกอะไรที่เขาใส่ซุปนะพี่น้อง ใส่ซุปก๋วยเตี๋ยวอะ อืม กลิ่นฉุนๆหน่อยอ่ะ เออดอกอบเชย อืมเขาไปบด นี่น่าเคี้ยวจับจ้องแกงจ้องแกงอยู่เลยมั้ย ว้า กระดาษแม่ให้อุ่นเลยนะเนี่ยอืม อืม เนี่ยแหละครับพี่น้อง นะคะ ยังไงก็เจอกันนะครับพี่น้องกินเขาแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านเลยค่ะเด้อ นะคะเดี๋ยวยังไงก็ก็เจอกันไลฟ์สดนะคะพี่น้องขอบคุณมากมายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง